Ice fishing การตกปลาในน้ำแข็ง การตกปลาในหน้าหนาวในบ้านเรานั้น ในช่วงเวลาที่อากาศเย็นมากๆ ถือว่าเป็นปัญหากับนักตกปลา ทั้งเรื่องสภาพอากาศ และการเข้ากินเหยื่อของปลา ที่ไม่ค่อยจะสนใจเหยื่อที่ส่งไปให้มาเลย แล้วในประเทศที่มีภูมิอากาศหนาวเย็นติดลบจนแม่น้ำทั้งสายกลายเป็นน้ำแข็งนั้นทำไมปลายังกิน การตกปลาในน้ำแข็งเป็นวิธีการตกปลาแบบเก่าแก่ โดยชาวประมงจะจับปลาด้วยการตกเบ็ดผ่านช่องหรือรูที่เจาะเปิดบนผืนน้ำแข็งที่แข็งตัว โดยวิธีนี้นั้นเริ่มใช้เพื่อความอยู่รอดในบางส่วนของโลกที่น้ำแข็งปกคลุมน้ำทำให้การจับปลาไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนช่วงปกติ จุดเริ่มต้นการตกปลาแบบนี้นั้น เราไม่รู้แน่ชัดว่าผู้คนเริ่มตกปลาน้ำแข็งเมื่อใด แต่เราสามารถสืบรู้ได้ว่าเป็นประเพณีของชนพื้นเมืองในอเมริกาเหนือและแคนาดา พวกเขาจะทุบน้ำแข็งเหนือทะเลสาบหรือแม่น้ำที่แข็งตัว แล้ววางเหยื่อล่อซึ่งทำจากไม้เป็นรูปปลาทิ้งลงในรูหรือช่องที่เจาะไว้ เมื่อปลานักล่าเข้ามาเพื่อกินเหยื่อล่อ พวกเขาก็จะแทงปลาด้วยหอกที่ทำจากไม้กระดูกหรืองาช้าง และต่อมาผู้คนก็เริ่มใช้คันเบ็ดสายเบ็ดและตะขอตกปลาเพื่อจับปลาขึ้นมา ปัจจุบันการตกปลาในน้ำแข็งนั้นได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยมากขึ้น โดยมีอุปกรณ์พื้นฐานดังต่อไปนี้ คันและรอกในยุคเริ่มต้นนั้นการตกปลาในน้ำแข็งใช้เพียงแค่คันและสายผูกตาเบ็ดเกี่ยวเหยื่อและตกเท่านั้น จนปัจจุบันนิยมใช้คันและรอกที่ใช้ในการตกปลาในน้ำแข็งหรือ ice fishing เป็นชุดอุปกรณ์ขนาดเล็กคันสั้นๆ และรอกที่ใช้ก็เป็นรอก spinning ขนาดเล็ก หรือรอก inline สำหรับงานตกปลาแบบนี้โดยเฉพาะเหยื่อ เหยื่อที่ใช้ตกปลาในน้ำแข็งนี้นั้นก็จะเป็นเหยื่อตกปลาทั่วไป คือเหยื่อสด เหยื่อเป็นและเหยื่อปลอม เหยื่อสดก็จำพวกหนอน แมลง กุ้ง เนื้อปลาเป็นต้น เหยื่อเป็นก็พวกปลาเหยื่อ ลูกปลาต่างๆ ส่วนเหยื่อปลอมนั้นก็จะเป็นเหยื่อจำพวกจิก ยกขึ้นยกลง เพราะข้อจำกัดของพื้นที่นั่นเอง เช่น เหยื่อหัวจิกปลายาง หนอนยาง spoon micro spoon และเหยื่อที่ออกแบบมาสำหรับการตกปลาแบบนี้ เช่น Rapala Jigging Rap เป็นต้น อุปกรณ์อื่นๆ อุปกรณ์สำคัญในการตกปลาในน้ำแข็งที่จะขาดไปไม่ได้ก็คือ อุปกรณ์ที่ใช้เจาะน้ำแข็ง ซึ่งมีขนาดหนามาก โดยการทุบน้ำแข็งยุคแรกนั้น ผู้คนจะใช้ขวาน แต่ปัจจุบันพวกเขาใช้เลื่อย สว่านขนาดใหญ่ที่สามารถเจาะรูขนาดใหญ่ลงในน้ำแข็งได้ หรือสิ่วขนาดใหญ่ นอกจากนี้ยังมีรถแท่นเจาะเคลื่อนที่สำหรับงานตกปลาแบบนี้อีกด้วยและเมื่อเวลาผ่านไป น้ำแข็งใหม่ๆก็จะก่อตัวขึ้นเหนือรูที่เราเคยเจาะไว้นักตกปลาจะตักออกด้วยเครื่องมือที่เรียกว่า skimmer ซึ่งก็จะเป็นช้อนโลหะขนาดใหญ่ที่เจาะรูและนักตกปลาในน้ำแข็งส่วนใหญ่นั้นก็มักจะพกพาเครื่องทำความร้อนติดตัวด้วยเครื่องทำความร้อนนั้นไม่เพียงแต่ให้ความอบอุ่นเท่านั้นแต่ยังช่วยป้องกันไม่ให้หลุมตกปลาของนักตกปลาแข็งตัวอีกด้วยเมื่ออุณหภูมิลดลงถึงลบยี่สิบเก้าองศาเซลเซียสหรือต่ำมากไปกว่านั้นซึ่งการทำให้หลุมตกปลาเปิดอยู่จะกลายเป็นเรื่องยากที่พักเมื่อได้หมายหรือจุดตกแล้วนักตกปลาก็สามารถตกปลาจากรูเหล่านั้นได้โดยเพียงแค่วางเก้าอี้ไว้ใกล้ๆแล้วนั่งลงตกแต่ส่วนใหญ่แล้วนักตกปลาในน้ำแข็งจะมีที่ตกเป็นกระโจมเป็นซุ้มหรือบ้านเคลื่อนที่ที่เคลื่อนย้ายได้ซึ่งใช้เป็นที่พักพิงสำหรับตกปลาก็มีหลายขนาดเล็กใหญ่แตกต่างกันไปตามจุดประสงค์และระยะเวลาการตกบางที่ก็จะมีเตียงนอนและสิ่งของอื่นๆรวมไปถึงเครื่องทำความร้อนเพื่อป้องกันน้ำแข็งเกาะที่รูด้วยกระท่อมน้ำแข็งหลังแรกนั้นปรากฏขึ้นในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ปัจจุบันบางแห่งมีบ้านตกปลาที่ให้เช่าเป็นรายวันมักมีบริการรถรับส่งโดย Snow Trap หรือยานพาหนะอื่นๆที่ดัดแปลงให้ขับบนน้ำแข็งได้รูปแบบการตกและจับปลาในน้ำแข็งการตกปลาหรือจับปลาในน้ำแข็งนี้นั้นมีอยู่สามประเภทหลัก หนึ่ง การใช้คันเบ็ดและรอกขนาดเล็กเป็นการตกปลาที่เรามักเห็นบ่อยครั้งคือการใช้คันและรอกขนาดเล็กหย่อนตกในรูน้ำแข็งที่เจาะไว้จะใช้เหยื่อล่อขนาดเล็กสีสันสดใสหรือหัวจิกปลายางหนอนยางรูปแบบต่างๆ spoon micro spoon micro jig เหยื่อปลอมอื่นๆที่ใช้เทคนิคการ jigging การเจอคันรวมไปถึงการตกทุ่นลอยด้วยเหยื่อสดและเหยื่อเป็นตามชนิดปลาที่ต้องการตก สอง การใช้ tip up Tip up เป็นอุปกรณ์ในการตกปลาในรูน้ำแข็งประโยชน์ก็จะเหมือนเบ็ดปักในบ้านเราคือมีหลายอันวางตามจุดต่างๆโดย tip up นั้นจะทำด้วยไม้หรือพลาสติกและมีแกนม้วนสายติดอยู่กับแผ่นโลหะบางๆที่ต่อจากแกนม้วนสายไปยังธงที่เป็นสัญญาณเตือนปลากินเมื่อธงดีดขึ้นโดยสายเบ็ดที่อยู่ในม้วนจะผูกสายหน้าตาเบ็ดและตะขอจากนั้นจึงเกี่ยวเหยื่อเช่นหนอนหรือลูกปลาตัวเล็กๆแล้วทิ้งเหยื่อลงไปในรูที่เจาะไว้เมื่อเหยื่อถึงพื้นก็จะเก็บสายขึ้นมาให้เหยื่ออยู่ในระดับที่เหมาะสมเช่นสูงจากพื้น สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรเป็นต้นเมื่อได้ระดับที่เหมาะสมจะนำสายไปเกี่ยวกับตะขอล็อกที่เป็นสลักจากนั้นดึงธงให้นอนลงมาเมื่อปลาเข้ากินเหยื่อธงจะถูกดีดขึ้นเพื่อแจ้งให้นักตกปลาทราบว่ามีปลาติดเบ็ดแล้วนักตกปลาก็จะดึงสายสู้ปลาเก็บปลาขึ้นมา สาม การจับปลาด้วยฉมวกเป็นวิธีที่ต่อยอดมาจากการใช้หอกในอดีตโดยจะเจาะรูขนาดใหญ่บนน้ำแข็งแล้วปล่อยเหยื่อล่อปลาลงไปซึ่งก็จะมีทั้งเหยื่อเป็นและเหยื่อปลอมที่ทำจากไม้รูปปลาโดยนักล่าก็จะนั่งอยู่ในกระท่อมน้ำแข็งมืดๆเพื่อลดความระแวงภัยของปลาจากนั้นถือฉมวกขนาดใหญ่ซึ่งมีสี่หรือห้าปลายแหลมที่ผูกสายไว้โดยจะรอให้ปลาโผล่เข้ามาในช่องน้ำแข็งที่เจาะตัดไว้เมื่อได้จังหวะก็จะพุ่งฉมวกลงไปในน้ำวิธีนี้นั้นมักจะใช้กับปลาสเตอร์เจียนในทะเลสาบในสหรัฐอเมริกาอีกทั้งยังมีหลายรัฐที่อนุญาตให้จับปลากระเบนได้เท่านั้นในการจับปลาด้วยวิธีนี้ เทคโนโลยี วิธีการตกปลาน้ำแข็งนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ยุคของการเจาะรูรอคอยและคาดหวังว่าปลาจะว่ายผ่านมาเริ่มเลือนหายไปด้วยอุปกรณ์ค้นหาปลาอย่างโซน่าที่ทำงานด้วยแบตเตอรี่และสว่านที่เร็วและทรงพลังช่วยให้นักตกปลาสามารถเจาะรูได้หลายร้อยรูในวันเดียวเมื่อปลาหยุดกินตรงตำแหน่งเดิมนักตกปลาก็สามารถย้ายไปยังรูถัดไปได้ด้วยการตรวจสอบด้วยโซน่าก่อนเพื่อดูว่ามีปลาอยู่หรือไม่และหากไม่มีก็จะเคลื่อนที่ต่อไปจนกว่าจะพบฝูงปลาการตกปลาในน้ำแข็งนั้นสามารถทำได้ตลอดเวลาและโดยทั่วไปจะคึกคักมากที่สุดในช่วงเย็นใกล้ค่ำและเช้ามืดจะคึกคักในเวลาต่างกันในแต่ละวันดังนั้นนักตกปลาจึงต้องตกปลาให้เหมาะสมทั้งยังมีบ้านตกปลาขนาดใหญ่และสะดวกสบายให้เช่าพอที่จะใช้เวลาหลายวันติดต่อกันในทะเลสาบและตกปลาได้ตลอดเวลาแม้แต่ตอนหลับก็สามารถตกปลาได้โดยใช้สัญญาณเตือนบนสายเบ็ดเพื่อบอกเวลาที่ปลากำลังกินเหยื่อนอกจากนี้ยังมีที่พักแบบพกพาที่มีน้ำหนักเบาและเคลื่อนย้ายได้อย่างสะดวกสบายที่พักเหล่านี้มีความแตกต่างกันไปตั้งแต่ที่พักขนาดเล็กสำหรับคนเดียวซึ่งโดยทั่วไปก็จะเรียกว่า fish trap หรือกับดักปลาไปจนถึงที่พักขนาดใหญ่ซึ่งสามารถรองรับคนได้ถึง ยี่สิบ คนในคราวเดียวการแข่งขันทุกที่ที่มีการตกปลาก็มักจะต้องมีการแข่งขันเสมอและการตกปลาในน้ำแข็งก็เช่นกันการแข่งขันตกปลาในน้ำแข็งกติกาโดยทั่วไปนั้นก็คือจะมอบรางวัลให้กับผู้ที่ตกปลาได้มากที่สุดภายในระยะเวลาที่จำกัดมีการแข่งขันตกปลาในน้ำแข็งหลายรายการทั่วอเมริกาเหนือโดยเฉพาะบริเวณตอนเหนือของมิดเวสต์และทั่วแคนาดาที่จะมีการแข่งขันใหญ่ๆที่จัดอย่างยอดเยี่ยมทุกปีการแข่งขันใหญ่ๆเหล่านี้ส่วนใหญ่จะมอบรางวัลใหญ่ให้กับผู้เข้าแข่งขันที่ตกปลาได้ตัวใหญ่ที่สุดปัจจุบันการแข่งขันตกปลาน้ำแข็งจะจัดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมของทุกปีโดยจะมีนักตกปลาเข้าร่วม หนึ่งหมื่นห้าพัน คนและมีการเจาะรูสำหรับการแข่งขันมากกว่า สองหมื่น หลุมเพื่อระดมทุนการกุศลและบริจาคให้กับองค์กรการกุศลในท้องถิ่นทะเลสาบซิมโคในแคนาดามีปลาน้ำจืดจำนวนมากเช่นปลาเทราปลาเฮอริงและปลาไวท์ฟิชบางครั้งทะเลสาบแห่งนี้ก็ถูกขนานนามว่าเป็นเมืองหลวงแห่งการตกปลาน้ำแข็งของแคนาดาและทุกปี ทะเลสาบแห่งนี้จะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันตกปลาที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ในฮาวาชอนประเทศเกาหลีใต้ เทศกาลตกปลาน้ำแข็งครั้งใหญ่จะจัดขึ้นทุกเดือนมกราคม เทศกาลตกปลาน้ำแข็งจะดึงดูดนักท่องเที่ยวเกือบล้านคนทุกปี และผู้คนหลายพันคนก็เข้ามาร่วมการแข่งขันตกปลาในฮาวาชอน ซึ่งเป็นสาขาของแม่น้ำฮัน อันตรายจากการตกปลาในน้ำแข็ง มีตัวแปรหลายอย่างที่กำหนดว่าน้ำแข็งจะปลอดภัยให้สามารถเดินเท้า หรือขับพาหนะเคลื่อนไปได้ น้ำแข็งที่ดีเหมาะสมกับการเดินของคนไม่มากนัก และความหนาของน้ำแข็งที่แนะนำเพื่อรองรับคนทั่วไปก็คือ สี่ นิ้ว และ ห้าถึงหก นิ้วสำหรับรถเลื่อนหิมะ สโนโมบิล รถ เอ ที วี ขนาดเล็ก น้ำแข็งหนา เจ็ดถึงสิบสอง นิ้ว ถึงจะเหมาะสำหรับรถยนต์น้ำหนักเบา รถ เอ ที วี ขนาดใหญ่ และอย่างน้อย สิบสี่ นิ้วสำหรับรถบรรทุกขนาดปกติ น้ำแข็งที่บางลงในบริเวณที่มีกระแสน้ำเชี่ยว ถือเป็นอันตรายอย่างยิ่ง เช่นเดียวกับน้ำแข็งที่อยู่เหนือน้ำพุใต้น้ำโดยตรง อีกทั้งกระแสลมก็สามารถทำลายแผ่นน้ำแข็งที่มีความกว้างหลายไมล์ ซึ่งในทุกปีมักมีอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเสมอ รถยนต์ รถบรรทุก รถสโนโมบิล และบ้านพักจำนวนมาก ตกลงไปในน้ำแข็งทุกปี รวมถึงนักตกปลาที่ติดค้างในน้ำแข็งที่แตกตัว ซึ่งการช่วยเหลือก็ต้องอาศัยพาหนะที่ขับเคลื่อนไปถึงได้ หรือแม้แต่เฮลิคอปเตอร์ กระนั้นการตกปลาในน้ำแข็งหรือ ice fishing ก็ยังคงได้รับความนิยมมาจนถึงทุกวันนี้ ก่อนจากกันขอฝากร้านไทยบ้าน fishing ร้านจำหน่ายขายเหยื่อปลอม และอุปกรณ์ตกปลาต่างๆ ทั้งปลีกและส่ง ทางเพจ Facebook Lazada Shopee และ TikTok อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และเข้าไปเลือกชมกันได้นะครับ สวัสดีครับ